ครับพี่น้องมามื้อนี้แกงไข่มดแดง ใส่ผักหวานพี่น้องผักหวานป่าเฮานี่ครับ ซื้อมาใหม่ๆยี่สิบบาทได้บักหลายพุ่นครับพี่น้องเอ้ย ป่าเพิ่นตั้งให้นำมาจ้ะครับถุงบักใหญ่เลย ขึ้นเพิ่นปลูกเลยที่บ้านเพิ่นนะครับ นี่ครับ ใส่กับไข่มดแดงนะพี่น้องเนาะ เตรียมเครื่องแกงครับเนาะตำเครื่องเลยพี่น้องก็ใส่แต่น้ำปลาแดกกับผงแซ่บแล้วพี่น้อง นี่ครับ กะว่าสุกจักหน่อยเท่านั้นเนาะ สุกจักหน่อยแล้วเราก็เอาผักหวานลงไปพี่น้องนี่ผักหวานป่าครับเตรียมมาแล้ว ครับมามา ออมพี่น้องออมหรือแกงก็ได้ครับ หอมปลาแดก แซ่บเหมือนกันพี่น้องมามา เดือดแล้วพี่น้องผักหวานนะครับที่เราเตรียมไว้ครับนี่ โอ้ครับ เตรียมไว้ลงไปเลยนะครับนะ แล้วก็คนนะครับ พอผักสุกนี่พี่น้อง นี่ครับกินนั่นตัวพี่น้องนี่ นี่ครับผม ครับมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องปองปายมามาครับมื้อนี้อีหยังอีกครับนี่ครับ ออมไข่มดแดงใส่ ผักหวานปลาพี่น้องใส่ผักหวานปลา นี่ครับไข่ยั่วๆแม่เป่งโอ้ไข่ไข่นะครับ แง่อยู่หน้าบ้านนี่ครับพี่น้องเฮ้ยขากวนี่ครับ ใส่กับแจว แจ่วประสงค์ริมโขงครับกินไปคุยไปพี่น้องนี่ครับมีจัดจำหน่ายทั่วประเทศ ทั่วโลก ใส่กับข้าวเหนียวเฮาพี่น้อง ใส่แจ่วก่อนไหม ปาด ท่านก็พอ อืม อืม ครับแกงผักหวาน แบบแจ่วไม่ทำพี่ อืมคำใหญ่ งาพักคือขักพี่น้อง สวยครับเอง ดากเดือดเลย เหรอ อืมเอ้า อืมมันเสียบแจ่วหรือเสียบผักหวานครับ อืม อืม เอาให้มันเบิด อื้อหือ แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม โอเคครับมื้อนี้ มาก็เลยใจก็แจ้ประสงค์ริมโขงพี่น้องกินไม่ไหวครับ